สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูอาหารง่ายๆกันค่ะ วันนี้เป็นเมนูที่รสจัดจ้านแล้วก็อร่อยมาก คิดว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่เคยนะคะ ใครยังไม่เคยลองไปทำกันดู วันนี้เราจะทำเป็นข้าวคลุกพริกเกลือค่ะเพื่อนๆ เป็นเมนูที่ทำง่ายแล้วก็อร่อยอย่างที่บอกเดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกัน วัตถุดิบนะคะก็จะมีข้าวสวยค่ะ มีเนื้อสัตว์ ซึ่งเพื่อนๆสามารถเปลี่ยนจากกุ้งเป็นหมูเป็นปลาเป็นไก่ได้หมดเลยตามสะดวกนะคะ แล้วก็มีส่วนประกอบสำหรับการทำน้ำจิ้มพริกเกลือนะคะ ก็จะมีมะนาวพริกกระเทียม เกลือน้ำตาลแล้วก็น้ำปลานะคะ วัตถุดิบหลักๆก็มีแค่นี้เองค่ะเพื่อนๆ เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันได้เลยค่ะ
ก่อนที่จะทำอะไรเราจะเริ่มจากการทำตัวน้ำจิ้มพริกเกลือกันก่อนนะคะ ตัวน้ำจิ้มพริกเกลือก็คือเหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ดนั่นแหละเพื่อนๆไม่ได้ต่างกันสักเท่าไหร่เลยนะคะ แล้วก็ไม่ได้กำหนดอัตราส่วนเพราะว่าแต่ละบ้านก็ทำมากทำน้อยไม่เท่ากันนะ ปกติเขาจะใช้วิธีการตำกันเนาะน้ำจิ้มอะแต่ว่าวันนี้เพื่อนๆเรามีคนที่เขาแบบ ไม่กินเผ็ด หมายถึงว่ากินเผ็ดไม่ค่อยได้ ก็เลยจะใช้วิธีการ สับกระเทียมแล้วก็ซอยพริกให้เป็นแว่นๆเอานะคะ ส่วนพริกนะคะเพื่อนๆเราจะใช้วิธีการหั่นเขาเป็นแว่นๆแบบนี้ ที่เราบอกว่าคนไม่กินเผ็ดจะกินได้ง่ายเพราะว่าเขาจะสามารถเขี่ยเอาพริกออกได้นะคะ ถ้าเราตำหรือว่าเราโขลกหรือว่าเราปั่นเนี่ยมันจะละเอียดเกินนะ เขาจะไม่สามารถแยกพริกออกจากข้าวได้นะคะ ซึ่งมันก็แล้วแต่คนสะดวกนะ หลังจากที่เราหั่นพริกกับกระเทียมเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาปรุงรสชาตินะคะด้วย น้ำตาล เกลือนะคะ แล้วก็ น้ำปลามะนาวกัน ปรุงรสชาติได้แบบที่ตัวเองชอบเลยนะ เราก็ปรุงชิมๆไปนะคะเพื่อนๆจนได้รสชาติที่ถูกใจก็เป็นอันว่าใช้ได้พักในส่วนของน้ำพริกน้ำจิ้มพริกเกลือของเราเอาไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปทำ ขั้นตอนของเนื้อสัตว์กัน ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของเนื้อสัตว์นะคะเพื่อนๆซึ่งของเราวันนี้ก็เป็นกุ้งมันจะค่อนข้างง่ายตรงที่เราจะใช้วิธีการเอาเขามา ย่างบนกระทะ อันนี้ใส่น้ำมันไปนิดนึงนะคะแล้วก็ใช้ ทิชชู่ซับมันเนี่ยเช็ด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 ออกนะคะ ให้กระทะมันพอมีความมันๆเฉยๆแล้วก็ไฟอ่อน ย่างกุ้งได้เลยนะคะ โดยส่วนมากอ่ะเขาจะใช้วิธีการต้มกันแต่ว่าเรารู้สึกว่าพอมาย่างแล้วมันหอม กว่าก็เลยชอบย่าง แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกุ้งเป็นหมูสามชั้นเป็นพวกซีฟู้ดต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนื้อสัตว์ที่เขานิยมทำกันนะ ตอนนี้กุ้งก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆก็เป็นอันว่าใช้ได้ เดี๋ยวเราปิดไฟ แล้วก็เอากุ้งเนี่ยขึ้นไปพักไว้ก่อนค่ะ ซึ่งหลังจากที่เราย่างกุ้งเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ เราก็จะเอาข้าวสวยเนี่ยมาใส่ไว้ในกระทะ เพราะว่ามันจะมีกลิ่นของความแบบความเกรียมของน้ำกุ้งที่มันออกมานะคะทำให้หอมมากยิ่งขึ้นนะเพื่อนๆ แต่ว่าจริงๆแล้วแต่สะดวกจริงๆ บางคนไม่ต้องมาคลุกบนกระทะอย่างนี้หรอก ก็คลุกกับน้ำจิ้มไปได้เลยนะคะ เราก็จะเอาน้ำจิ้มพริกเกลือที่เราทำไว้เนี่ยโอเคเพื่อนๆเมื่อกี้เมมมันเต็มนะคะ เลยทำให้อัดไปได้นิดนึงแล้วมันก็ตัดไปเราก็เพิ่งรู้ตัวนะ โอเค ก็คือเราเอาตัวน้ำจิ้มพริกเกลือของเราเนี่ยนะคะ มาคลุกกับข้าวโดยที่เราไม่ต้องใส่ให้มันเยอะเกินนะ ใส่ให้มันพอดีเพราะว่ารสชาติของตัวน้ำจิ้มเนี่ยมันค่อนข้างจัดนะคะ เราก็คลุกเคล้าให้เขาเข้ากันแบบนี้นะ เนี่ยคลุกเคล้าให้เขาเข้ากันนะคะ แล้วเราก็ชิมรสชาติว่ามันจางไปไหม ถ้าจางไปเราก็เติมน้ำจิ้มพริกเกลือได้เพิ่ม แต่ว่าถ้ามันโอเคแล้วเราก็สามารถเอาเขาไปจัดเสิร์ฟกันได้เลยค่ะ
และนี่นะคะก็จะเป็นหน้าตาของข้าวคลุกพริกเกลือกุ้งสดของเราในวันนี้นะคะ เป็นเมนูง่ายๆที่อร่อยมากเพื่อนๆแทบจะไม่ต้องทำอะไรให้มันวุ่นวายเลยนะคะ ก็มีความเผ็ดเปรี้ยวเค็ม แล้วก็มีความ นุ่มเด้งของกุ้ง กินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ เสิร์ฟคู่กับน้ำจิ้มพริกเกลือที่เราทำเอาไว้ อร่อยมากเพื่อนๆ ใครชอบอะไรจัดๆจ้านๆ เบื่อเมนูอาหารจืดๆชืดๆธรรมดา ลองเอาไปทำดู รับรองติดใจแน่นอนนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ที่เราเอามาฝากกันนะคะ ถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิป ซึ่งเราจะลงคลิปวันเว้นวันค่ะ ก็ฝากติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจด้วย แล้วก็ถ้าเพื่อนๆมีอะไรที่อยากจะติชมหรือว่าแนะนำสามารถคอมเมนต์บอกเราได้เลยนะคะ เราจะได้เก็บเอาทุกคำติคำแนะนำมาปรับปรุงแล้วก็พัฒนาต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะคะ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ